เตือนเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ใครที่จะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต้องทำใจว่าอาจจะแพงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าล่าสุดนั้นเกียวโตประกาศขึ้นภาษีที่พักแล้วนะคะ สูงสุดถึง สิบ เท่าเลยค่ะ เป็นมาตรการที่หวังว่าจะมาสกัดนะคะ ปัญหาเรื่องของนักท่องเที่ยวล้นเมืองทะลักเมืองค่ะ แล้วก็หวังว่าจะสร้างรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เกียวโตของประเทศญี่ปุ่นได้รับการอนุมัติจากทางการค่ะ ให้เริ่มปรับขึ้นภาษีที่พัก หรือว่าภาษีโรงแรมในอัตราสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น เยนต่อคนต่อคืนค่ะ หรือหมายความว่าเพิ่มสูงสุดถึง สิบ เท่า จากอัตราในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งมาตรการนี้จะมีผลตั้งแต่มีนาคมปีหน้านี้เป็นต้นไปค่ะ เกียวโตนะคะเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของญี่ปุ่น เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะเพราะว่าเป็นเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยวัด ศาลเจ้า สถาปัตยกรรมโบราณ และกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม รวมถึงธรรมชาติอันงดงามด้วย และยังมีสถานที่สำคัญนะคะ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกมากถึง สิบเจ็ด แห่ง และยังรวมไปถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังนะคะ ที่คนไทยรู้จักกันดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัดทองหรือว่าวัดคินดะคุจิค่ะเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเกียวโตนะคะ อาคารหลักปิดทองคำแท้ทั้งหลัง ตั้งอยู่กลางสระน้ำ เป็นตัวแทนของความหรูหราในยุคมุโรมาจิค่ะ หรือจะเป็นศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ ศาลเจ้าชินโตที่มีเสาโทริอิ สีแดงเรียงรายเป็นพันต้น อยู่บนภูเขาอินาริค่ะ เส้นทางนี้ยาวกว่า สี่ กิโลเมตรนะคะ และเป็นจุดยอดนิยมในการถ่ายรูป เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและโชคลาภค่ะ และยังมีวัดน้ำใส หรือวัดคิโยมิสุเดระ จุดชมวิวเมืองเกียวโต จากระเบียงไม้สูงเหนือหุบเขา ซึ่งไม่ได้ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวค่ะ เป็นมรดกโลกนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมทั้งช่วงของซากุระบานและช่วงของใบไม้แดงค่ะ การขึ้นภาษีที่พักโดยตั้งใจ ขึ้นภาษีไปยังเมืองที่เป็นหัวใจของการท่องเที่ยว เรียกว่าเป็นความพยายามของทางการญี่ปุ่นนะคะ ที่จะมาดูแลและปกป้องท้องถิ่นให้มากขึ้น จากภาวะ over tourism หรือว่านักท่องเที่ยวล้นทะลักเมืองค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมายาวนาน สะสมมาหลายปีแล้วนะคะ เนื่องจากรัฐบาลญี่ปุ่นเองต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นรายได้ประเทศ และดูเหมือนว่ารัฐบาลนั้นจะทำได้สำเร็จค่ะ เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเยือนญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงล่าสุดปีที่แล้วค่ะ ได้ทำนิวไฮหรือว่าทำสถิติสูงสุดนะคะ พุ่งไปเกือบ สามสิบเจ็ด ล้านคนค่ะ ส่วนครึ่งแรกของปีนี้ก็มีผู้มาเยือนแล้วมากกว่า ยี่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่นะคะ ยังคงกระจุกตัวอยู่ในเมืองยอดนิยมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโตเกียว โอซาก้า และเกียวโต รวมไปถึงนารา คามาคุระ ฟูจิคาวากุจิโกะ ซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือ การจราจรแน่นขนาด การแทรกตัวในพื้นที่แคบ การจัดการขยะ และการละเมิดมารยาททางวัฒนธรรมค่ะ ข้อมูลจากสื่อนะคะ ระบุว่าวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รัฐบาลกลางญี่ปุ่น ผ่านการอนุมัติแผนการปรับอัตราภาษีที่พักให้แก่เกียวโตค่ะ ซึ่งทางการเกียวโตนั้นยืนยันนะคะว่าเหตุจำเป็นที่ต้องปรับภาษี เพราะแรงกดดันจากปริมาณนักท่องเที่ยวที่ล้นเมือง ได้ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐาน วิถีชีวิตของคนในพื้นที่ และทรัพยากรทางวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งเมืองเกียวโตนั้นต้องการให้คนที่มาเยือน หรือว่านักท่องเที่ยวต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยการจ่ายเงิน เพื่อดูแลคุณภาพของเมืองให้ยั่งยืนในระยะยาวได้ค่ะ และสำหรับอัตราภาษีที่พักแบบใหม่ของเกียวโตนะคะ ที่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่มีนาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นี้ จะถูกจัดเรียงนะคะในระบบขั้นบันไดตามราคาที่พักต่อคืนค่ะ หมายความว่ายิ่งพักแพง ยิ่งพักหรู ภาษีก็จะยิ่งแพงขึ้นค่ะ โดยอัตราภาษีนะคะสำหรับที่พักที่ราคาถูกต่ำกว่า หกพัน เยน ภาษีนั้นเท่าเดิมค่ะ อยู่ที่ สองร้อย เยน ไม่เปลี่ยนแปลง แต่สำหรับราคาที่พักนะคะ ตั้งแต่ หกพัน ถึง สองหมื่น เยน จะโดนเก็บที่ สี่ร้อย เยน จากเดิมอยู่ที่ สองร้อย เยนค่ะ ส่วนราคาที่พักตั้งแต่ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น เยน จะโดนเก็บที่ หนึ่งพัน เยน จากเดิมอยู่ที่ ห้าร้อย เยนค่ะ และราคาที่พักนะคะ ตั้งแต่ ห้าหมื่น เยน ถึง หนึ่งแสน เยน จะโดนเก็บที่ สี่พัน เยน จากเดิมอยู่เพียงแค่ หนึ่งพัน เยนเท่านั้นค่ะ และโดยเฉพาะที่พักที่มีราคาสูงหรือว่าที่พักหรูหรานะคะ แพงมากกว่า หนึ่งแสน เยนต่อคืนขึ้นไป จะต้องจ่ายภาษีสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น เยนค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเพดานเดิมนะคะ หนึ่งพัน เยนถึง สิบ เท่าค่ะ ดังนั้นชัดเจนนะคะว่าภาระการขึ้นภาษีที่พักครั้งใหม่นี้จะไม่ไปกระทบกับนักท่องเที่ยวแบบประหยัดค่ะ เพราะว่าอัตราภาษีนั้นจะไม่ได้มีการปรับขึ้นมากนัก ซึ่งเป็นความจงใจค่ะ อยากจะรีดภาษีไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวระดับสูง เพิ่มเฉพาะในกลุ่มที่พักหรูหราหรือว่า ลักชัวรี่ ซึ่งกลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้มักจะเป็นคนที่มีรายได้สูง หรือว่าเป็นคนมีเงิน ซึ่งมองว่าจะสามารถจ่ายได้อยู่แล้วนั่นเองค่ะ เกียวโตไม่ใช่ที่แรกนะคะที่มีการขึ้นอัตราภาษีที่พักแบบนี้ แล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าจะไม่ใช่ที่สุดท้ายอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นความตั้งใจของทางการญี่ปุ่นนะคะ หวังว่าจะงัดมาตรการต่างๆ มาเป็นยาแรงเพื่อมาปกป้องเรื่องของภาคการท่องเที่ยว ให้มีความสมดุลหรือว่ายั่งยืนมากขึ้นค่ะ การเก็บภาษีที่พักในประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาบ้างแล้วเป็นระยะระยะนะคะ โดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆหลายแห่ง มีการออกกฎหมายหลายๆอย่างที่คล้ายคลึงกันมาแล้วค่ะ โดยเฉพาะเมืองโตเกียวค่ะ เป็นหนึ่งในเมืองแรกนะคะ ที่เริ่มเก็บภาษีที่พักตั้งแต่ปี สองพันสอง เป็นต้นมาค่ะ แต่ว่ามีการยกเว้นที่พักราคาถูก หรือว่าต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เยนต่อคนต่อคืนค่ะ จะมีการเก็บภาษีนะคะ อัตรา หนึ่งร้อย เยนสำหรับที่พัก หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เยน และเก็บที่ สองร้อย เยนสำหรับที่พักที่ราคามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เยนค่ะส่วนเมืองโอซาก้าค่ะ เริ่มเก็บภาษีที่พักตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งรวมไปถึงโรงแรมและหอพักเอกชนด้วย แต่ว่าจะไม่เก็บภาษีสำหรับห้องพักราคาต่ำกว่า เจ็ดพัน เยน แต่สำหรับราคาที่พักตั้งแต่ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เยน จะโดนเก็บภาษีที่ หนึ่งร้อย เยน ส่วนที่พักในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน เยน ถึง สองหมื่น เยน จะโดนเก็บที่ สองร้อย เยนค่ะ และถ้าหากมากกว่า สองหมื่น เยนขึ้นไปจะโดนเก็บที่ สามร้อย เยน และนอกจากนี้ยังมีเมืองต่างๆ อย่างเช่น ฮอกไกโดค่ะ เคยใช้ระบบภาษีแบบ สองเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่พักนะคะ รวมถึงฟุกุโอกะ อีกเมืองนึงค่ะ ที่มีระบบเก็บภาษี สอง ระดับ ก็คือภาษีจังหวัดและภาษีเมืองในอัตราที่ต่างกันด้วยค่ะ และสำหรับเกียวโตที่มีการเก็บภาษีเพิ่มขึ้นในครั้งนี้นะคะ ย้อนกลับไปค่ะ เกียวโตเคยเริ่มเก็บภาษีที่พักมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งครั้งนั้นเพดานภาษีสูงสุดอยู่เพียงแค่ หนึ่งพัน เยนเท่านั้นค่ะ และภายใต้แผนใหม่ที่ว่านี้นะคะ จะพุ่งสูงสุดไปที่ หนึ่งหมื่น เยนค่ะ ซึ่งทางการก็คาดการณ์นะคะว่าหลังจากมีการปรับภาษีระบบใหม่ไปแล้ว เมืองเกียวโตนั้นจะสามารถทำรายได้จากภาษีที่พักเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวค่ะ จากประมาณ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย ล้านเยน ขึ้นมาเป็นประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ล้านเยนต่อปีค่ะ และรายได้ที่เพิ่มมาส่วนนี้คาดว่าจะถูกนำไปใช้นะคะ เพื่อมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเมือง รับมือเรื่องการเดินทางที่เพิ่มขึ้น และแก้ไขปัญหาที่เกิดจากนักท่องเที่ยวล้นเมืองค่ะ เช่นเรื่องการดูแลขยะ ปรับปรุงระบบขนส่งสาธารณะ และการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การขึ้นภาษีหรือว่าการเรียกเงินมากขึ้นจากนักท่องเที่ยวนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นความเสี่ยงในอีกรูปแบบนึงค่ะนักวิเคราะห์ก็เตือนนะคะว่าภาษีที่พุ่งขึ้นมานั้นอาจทำให้เกิดการโยกย้ายนักท่องเที่ยวจากเกียวโตไปยังเมืองใกล้เคียงค่ะ อย่างเช่นโอซาก้าหรือเมืองรองต่างๆที่ค่าใช้จ่ายถูกกว่า และนักท่องเที่ยวเองก็อาจจะเดินทางมาเที่ยวเกียวโตโดยที่ไม่พักค้างคืนนะคะ ซึ่งหมายความว่ารายได้ของที่พักของเกียวโตอาจถูกบั่นทอนหรือว่าหดตัวลงไปได้ค่ะ ภาคการท่องเที่ยวนะคะ ถือเป็นหนึ่งขาที่สำคัญของเศรษฐกิจญี่ปุ่นค่ะรัฐบาลญี่ปุ่นนั้นยังคงตั้งเป้านะคะ ขอให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาแตะระดับ หกสิบ ล้านคนต่อปี ภายในปี สองพันสามสิบ นี้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ภาคท่องเที่ยวคิดเป็นประมาณ เจ จ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ญี่ปุ่น และรองรับการจ้างงานมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดของประเทศค่ะ โดยปีที่แล้วนะคะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาใช้จ่ายในประเทศญี่ปุ่นทำนิวไฮมากกว่า แปดจุดหนึ่ง ล้านล้านเยนค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ ทางการญี่ปุ่นเองนะคะ ก็พยายามที่จะกระตุ้นและโปรโมทการท่องเที่ยวไปยังเมืองใหม่ๆ เมืองรองในต่างจังหวัดให้มากขึ้น เพื่อกระจายรายได้ให้สมดุลค่ะ และอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้นักท่องเที่ยวบุกเข้ามาญี่ปุ่นกันมากขึ้น ก็คือค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงไปนั่นเองค่ะ ทำให้ญี่ปุ่นนั้นกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ถูกลงในสายตาของนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งรัฐบาลญี่ปุ่นเองก็พยายามนะคะ ที่จะออกมาตรการควบคุมค่าเงิน และเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เพื่อไม่เกิดผลกระทบด้านลบต่อภาพลักษณ์ของประเทศค่ะ อยากได้เงินค่ะ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะท่องเที่ยวญี่ปุ่นก็รู้ดีค่ะ และทางการญี่ปุ่นนั้นก็ต้องรู้ให้ทันด้วยนะคะ จับตากันนะคะว่ามาตรการเหล่านี้การขึ้นภาษีที่พักจะทำให้การท่องเที่ยวญี่ปุ่นนั้นเติบโตได้อย่างยั่งยืนอย่างที่คาดหวังไว้หรือไม่อย่างไรค่ะ